CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลอย
ว้าย
แเราชิงพูดก่อน
สวั สดีค่ะป้าหมูนะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
เออ อ่าอ่า
ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ Cinema Cafe นะได้ยินเสียงเราสองคนนะสดใสสดใส
อ่า อืม อ่า
นะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะก็เป็นช่วง ท้ายและ
อ่า
ช่วงท้ายของเดือนก่อนสุดท้าย
เออ
นะเข้าสู่ช่วงปลายปี
ได้ไปไหนก็จะได้ฟังจิงเกอร์เบลอ่า
เริ่มแล้วเพราะว่าพอหมดลอยกระทงเนาะก็เข้าสู่ช่วง
อ่า อ่า
ของการแบบรอคอยว่าแบบเอ้ย
ปีใหม่ ปีใหม่เตรียมเที่ยวบางคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศดูดอกไม้ไอ้ใบไม้เปลี่ยนสี
ปีใหม่
อ่า
ส่วนดิฉันก็ทำงาน <laughs> เพราะว่าเปิดเทอม
เธอเป็น working woman
ไม่มันยังไม่ได้ช่วงของการหยุดใช่ไหมนี่ว่าแบบว่า
อ่าฉันเป็น sleeping woman
นอนตลอดเวลาน่าอิจฉาจริงๆนะคุณผู้ฟัง ป้าหมูนี่คือที่สุดแล้ว <laughs> เอาก็ไม่เป็นไรเพราะก่อนหน้าป้าก็ทำงานมาเต็มที่เต็มเหนียวแล้วนะก็ถึงเวลาป้าต้องอะไรพักผ่อน
เออ เออ อ่า
<laughs> นะ
มาวันนี้ของคุณคืออะไร
อ่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มาแบบด่วนๆเร็วๆนะเพราะว่าแบบจะต้องรีบนะดูเพื่อมารีวิวนะแล้วก็ปรากฏว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเห็นมีคนแบบผ่านทาง
อ่า อ่า เออ
Facebook เขาก็ดูแล้วเขาก็มารีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสารคดี
เออเออ เออ
นะคะ ของคุณมาธาสจวตนะแต่ว่าชื่อสารคดีเขาเขียนเฉยๆว่ามาตา
อ๋อ
มาธาไม่ได้มีนามสกุลเข้ามา
อ๋อ ออกเสียงว่ามาท่าหรือมาต้า
ก็ จริงๆก็มาธามั้งไม่รู้มาธาแหละมาธา
เหรอ อ่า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 
นะแล้วก็เป็นสารคดีนะคะ
อืม
ผู้กำกับคือคุณ RJ Cutler เป็นของปีนี้แหละนะถ้าดูจากใบปิดหน้าหนังเนี่ยจะเป็นออกเมื่อเดือนตุลาวันที่ 30ก็คือก่อนช่วง
อืมอืม อืม
ปลุกผีอะช่วงฮาโลวีนนะ
อ๋อฮัลโลวีนอ๋อ
ช่วงฮาโลวีน นะแต่ว่าใบปิดหน้าเนี่ยถ้าคุณผู้
มาท่าเรา เออเป็นไง
ฟังไม่รู้อ่ะคือถ้าดิฉันเห็นนะก็ฉันก็มาท่าคือเป็นรูปคุณผู้หญิงนั่งอยู่แต่เป็นคุณผู้หญิงวัยสาว
อืม อ๋อ
คือเป็น คุณมาธาสจวตวัยสาวเพราะว่าอย่างดิฉันเนี่ย
เออ
เกิดมาก็คือเจอเขาในวัยที่สูงวัยแล้ว
พี่รู้จักเขาตอนเขาประมาณอายุ50
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนั้น
กำลัง มีเรื่องราวอยู่
มีเกิดคดีความแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูรูปใช่ไหมก็จะเอ๊ะใช่มาธาสจวตหรือเปล่าแต่ว่าพอ
อืมอืม อืม
กดเข้าไปหาข้อมูลก็จะเป็นคนเดียวกันแต่ว่าเขาใช้ภาพของมาธาสมัยที่เป็นสาวซึ่งจริงๆแล้วภาพจำของมาธาสจวตถ้าคุณผู้ฟังอาจจะแบบเกิดในยุคเดียวกับดิฉันเนาะหรือรุ่นคุณแม่ดิฉันเนี่ยก็จะเห็นคือภาพคือเธอมาเนี่ยก็คือสูงวัยแล้วอะไม่ใช่ภาพที่เป็นวัยรุ่นนะ
เออ อืม เออ เออ อ๋อ เออเออ
ถ้าเห็นแบบเวลาเธอออกช่องทีวีที่เธอทำอาหาร
อืมอืม
ออกช่องที่เป็นแบบว่าดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือเธอจะมาแบบ
เธอคือใคร
เธอคือ
เออ
ดิฉันเนี่ยเขียนเอาไว้ใน เรื่องย่อว่าเป็น ไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ด้านการงานพื้นฐานอาชีพ
อ๋อ
คือเธอเป็นเหมือนกับ จะว่าอะไรเป็นกูรูอ่ะเป็น
การงานพื้นฐานอาชีพคืออะไร
คืออันนี้ดิฉันพูดเองอะ
เออเออมันคืออะไร
สมัยป้าเด็กเรียนมาการงานพื้นฐานอาชีพพวกเย็บปักถักร้อยทำอาหารทำดอกไม้ตัดต้นไม้ปลูกต้นไม้ตัดกิ่ง
ไม่ไม่มีอ๋ออ๋อเขาก็จะมีเออ อ๋อ
คือทุกอย่างที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เป็น
อ๋อ
แล้วเธอนิยามตัวเธอว่าคือ living เป็นมาธาสจวต living คือใช้ชีวิต
อืม
living อ่ะให้อยู่ให้ดี
อืม อ๋อเอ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 อ
แต่ไอ้คำว่าดีของเธอเนี่ยตามสไตล์มาธาสจวตเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนาะคือสารคดีจริงๆก็เป็นสารคดีที่เก็บคือเธอยังมีชีวิตอยู่นะคือไม่ได้เป็นสารคดีที่แบบระลึกถึงคนเสียชีวิตไม่ใช่เนาะปีนี้ก็80กว่าแล้ว
อืม อ่า เสียชีวิตไปแล้ว อืม
นะก็คือนำเสนอเรื่องราวตั้งแต่เด็กซึ่งดิฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นนางแบบมาก่อน
ก็นางก็สวยนะ
คือสวยแหละแต่ว่าคือภาพที่เห็นมันมาตอนที่เธออายุมากแล้วไง
เออ เออ ท้วมๆหน่อย
คือมีรอยยับแล้วแล้วก็ไม่ได้ผ่านการทำศัลยกรรมคือคุณผู้ฟังนึกย้อนไปประมาณสัก30ปีที่แล้วอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
คือเธอก็ประมาณ50คือเธอก็มาด้วยหน้าที่แบบ
เออ
ที่ถ้าถามดิฉันก็คือเป็นคนสูงวัยแล้วอ่ะมา
อ่า อ่าสูงวัยแต่ก็ยังสวยอยู่นะสำหรับพี่นะในยุคนั้นก็ดูว่าเออเธอดู
มีเขา
สวยอะดูดีสมวัยสวยสมวัย
แต่ว่า แล้วก็มาจากครอบครัว ก็เป็น จะว่าเป็นชนชั้นกลางก็ว่าก็น่าจะได้นะแต่ว่าเธอก็เนี่ยผันตัวมาเป็น
อืมอืม
อาชีพเป็นนางแบบก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็เหมือนกับไปพบรักกับสามีคนแรกเรียนอยู่เป็น
อืม อืม
law school อ่ะเป็นทนายความอันนู้นอันนี้นะแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วก็เริ่มเข้าวงการแม่บ้าน
อืม อืม อืมอืม
นะก็เริ่มเนี่ยเหมือนมาแบบ ทำอะไรอ่ะใช้ชีวิตมาทำกับข้าวทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นนักเขียนเขียนหนังสือนะ
อืม หนังสือที่เกี่ยวกับการทำอาหาร
ทำใช่การงานพื้นฐานอาชีพ
ดูแล <laughs> เออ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 
<laughs> เนี่ยที่ดิฉันพูด พิธีกรรายการโทรทัศน์นะแล้วก็จนในที่สุดเนี่ยเธอก็เป็น
เออ
เรียกได้ว่า เป็นผู้หญิง จำนวนน้อยคนมากในประเทศสหรัฐอเมริกาที่สามารถมี M เขาเรียกว่าอะไร Empire มีอาณาจักรของตัวเอง
อืม เหรอ
ให้อารมณ์เหมือนโดนัลด์ทรัมป์แต่อันนี้เป็นผู้หญิง
อื ม อ๋อเป็นผู้หญิงแล้ว
นะแล้วเธอทำบริษัทเนี่ย Martha Stewart Living Omni Media Inc. ก็คือทำสื่อ
อ๋อ ทุกอย่าง
ทำช่องทำทีวีทำหนังสือทำนิตยสาร
อืม
ทำออก product ขายของไปจับมือร่วมกับซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฉันยังจำได้ตอนนี้ฉันอยู่อเมริกาที่จะต้องไปตามหาซื้อ
อืม อืม
product ของเธอ
เช่นอะไรบ้าง
ก็พวกแบบอุปกรณ์ crafting ทั้งหลาย
อ่า
พวกเย็บปักถักร้อย
อะไรล่ะ อ๋อ
ไม้พายใบมีดกรรไกรอะไรพวกเนี้ย คือป้านึกออกว่า
<laughs> เหรอ เออ
พวกงานที่แล้วมันเป็นงานมันเป็นงานมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบหุยตามาท่ามันต้องแบบ
เออ ต้องดูโมแบบไฮโซ
ต้อง ไม่เชิงไฮโซแต่ดูแบบ
ดูดีมีชาติตระกูลอ่า
มีดีไซน์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแต่ว่าภาพเนี่ย
อ๋อ
ถ้าจำความได้เนี่ยเหมือนคนอเมริกันเขาก็จะมาออกมาโจมตีเธอเนาะเนื่องจากเธอเป็นผู้หญิงแน่นอนเธอมีความเก่งเธอสามารถที่จะเป็นหัวหน้าทำธุรกิจ
เออ เออ อ่า
business ที่ควบคุมผู้ชายได้
แล้วไปโจมตีเขาเรื่องอะไร
เขาจะโจมตีว่าเธอทำให้ คนอเมริกันสาวอเมริกันอยากมีชีวิตอู้ฟู่
อ่า
อยากมี การใช้ชีวิตหรือว่า living แบบมาธาสจวต
คือหรูหรา
หรูหราจริงๆแล้วที่ฉันดูก็ไม่ได้หรูหรานะเหมือนกับเธอคือชีวิตเธอก็เหมือนกับเธอก็ออกไปปลูกต้นไม้อะ
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า
เหมือนป้าอย่างเงี้ย
เออเออ
<laughs> ออกไปกวาดใบไม้
เออ
เด็ดหญ้า
เออ
ตัดกิ่งนั้นกิ่งนี้เด็ดดอกไม้ที่อยู่ในสวนเธอเอามาปักแจกันอะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตมันจะเป็นประมาณนั้นแต่เหมือนกับเขาก็มีการแบบว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันทำให้ชีวิตดูแบบดูหรูหราเกินไป
เออ เออ เออเออ เอาเหรอ
ดูทำให้ผู้หญิงแบบ จะต้องมาเป็นแม่บ้านอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ดิฉันก็มองอีกมุมนึงว่า
อ๋อ
อย่าง recipe หรือว่า อาหารที่เธอทำบางอย่างก็คือ
อืม
cook ทำง่ายๆก็คือทำให้ชีวิตผู้หญิงอ่ะมันง่ายขึ้น
อืม มันง่ายขึ้น เออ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 
นึกออกมาหรือเย็บปักถักร้อยบางอย่างมันก็เย็บได้ซ่อมแซมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น
เออเออเออ
อารมณ์ประมาณนั้นแต่ถ้าถามดิฉันส่วนตัวเลยนะความเห็นส่วนตัวล้วนๆล้วนๆคือชอบเธอ
เออ เออเออ เออ
เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่แบบไม่สนอะไรใดๆทั้งสิ้นเธอก็จะออกมาพูดเนิบๆทำกับข้าวสอนวิธีปลูกต้นไม้ต้องพรวนดินอย่างงั้นต้องปักช่อดอกอย่างนี้ตัดอันนี้มาปักปึกปักป้าต้องนึกย้อนความไปเมื่อสัก30ปีที่แล้วสมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืม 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 อืมอืมใช่
ยังไม่มีสื่อ
เขาดังยุคนั้นใช่ไหม
ใช่มันยัง
แล้วเขาดังผ่านอะไรรายการโทรทัศน์ใช่ไหม
มีรายการโทรทัศน์
อ๋อ
นิตยสาร
อ๋ออ๋อ
หนังสือที่เขาเขียน
เออเออเคยเห็นหนังสือเขาแวบๆอืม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 
สินค้าที่เขาขายไงที่บอก นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาธาสจวตก็คือเป็นเหมือน ก็ให้อารมณ์เหมือนใครสมัยนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่าใช้คำว่า
แต่ว่าเป็นในยุคนู้นอะ
อ่า
ในยุค30ปีที่แล้ว
อ่าโดยผ่านสื่อ
สื่อของเธอ
สื่อยุคอนาล็อกอ่า
สื่อที่เป็น mass media ที่เป็นสื่อมวลชน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ทั้งทีวีทั้งนิตยสารทั้งหนังสือเนี่ยเป็นสื่อดั้งเดิมหมดเลย
อ่า เออเออเออ
จนกระทั่งเธอถูกจับข้อหาที่ว่าเนาะมีคดีความเรื่องซื้อขายหุ้นแล้วก็
อืม
เหมือนถูกจับขัดในคดีว่าขัดขวางกระบวนการยุติธรรมเหมือนขอความร่วมมือแล้วเธอไม่ตอบไม่ฮือไม่อืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยถูกจับเข้าไปอยู่ในคุกบอกว่าประมาณ5เดือน
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็มีการหลังจากนั้นก็มีการทำแบบคอยติดตามอ่ะ พฤติกรรมของเธอนั้นนู่นนี่แล้วเธอก็กลับมา
อืม
ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าอยากกลับมามีสื่อทำสื่อออนไลน์ไม่แน่ใจว่าทำช่องเหมือนทำช่องร่วมกับ
อืม
Snoop Dogg
อืมอืม
ศิลปิน
ที่แรปใช่ไหม
ผิวสีใช่
เออ
ซึ่งป้าต้องนึกนะ ผู้หญิง
เจ๊เขาด
สะผิวขาว
ู
ที่ทำงานร่วมกับ
เออ อ่าอ่าเออเออ
ศิลปินและผิวสี คือมัน เอามันเหมือนเขาเรียกอะไรดอกฟ้ากับหมาวัดอ่ะ
เขาน่าจะปรับตัวเพื่อให้ทันเกมเออเราก็ว่าเขาฉลาดนะ
ให้อยู่รอดใช่ ใช่ ใช่แล้วตอนนี้เธอก็มีอยู่ในมี account อยู่ใน IG Instagram ดิฉันก็ไปตามดูก็จะโพสต์ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วอะไรของเธอเนาะแล้วก็สารคดีมันก็จะมีคือทั้งหมดทั้งมวลไม่รู้ว่า
อ๋อ เออ
ผู้สร้างต้องการมีวัตถุประสงค์อะไรในการนำเสนอแต่สิ่งที่ดิฉันได้จาก Martha Stewart ก็คือว่าเธอรักในสิ่งที่เธอทำ
อืมอืม
แค่นั้นเลย
อืมอืมอืม
เธอเกิดมาในครอบครัวที่พ่อบอกให้รีดเสื้อ
อ๋อ
รีดเสื้อให้เรียบนะ
อ๋อ
แม่สอนทำกับข้าวแล้วเธอก็ได้ทั้งหมดเนี้ยจากการบ่มเพาะของครอบครัว
เออ คือ
คือแบบเฮ้ย
เรากำลังคิดว่าคนที่โจมตีคือคนที่ปฏิเสธงานบ้านปฏิเสธความเป็นผู้หญิงมะ อย่างนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจแต่
หรือว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงมันทำอะไรได้มากกว่างานบ้าน
เป็นไปได้
ใช่ไหม
แล้วก็เขากลัวตรงที่ว่าผู้หญิง มีเขาเรียกว่าอะไรขึ้นมาเป็น
อ่า
เจ้าของบริษัทอะ ขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า billionaire ป่ะ
เออ
ซึ่งแต่ก่อนในอดีตมันจะเป็นแต่ผู้ชายไงที่เป็นเจ้าของบริษัท
อ๋อ โหไม่กันคิดอย่างเงี้ย
คิดว่าใช่เธอถึงโดนโจมตีนะยุคโน้นยุคโน้นย้อนความ
เหรออ๋อ อ๋อเอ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 อ
นะย้อนความกลับไปอ่ะ
เออเออ
คือไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังจะรู้จักเธอบ้างไหมเนาะแต่ว่าอยากให้ลองดู
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดมี เวลาสักนิดเนาะดิฉันมีความรู้สึกว่า
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะดู จะมาจัดบ้าน
passion ของเธอจนกระทั่งทุกวันนี้เธอ80กว่าเธอก็ยังทุกเช้าตื่นมาก็เดินออกไปที่สวนไปดูแลสวนของเธอด้วยความแบบ
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะทำบ้าง
แล้วสิ่งที่ดิฉันดูเสร็จปุ๊บนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงแม่ตัวเอง
เออ อ๋อ
นะแล้วแคปหน้าจอส่งไปให้คุณยาย
อ่าแม่บอก
ซึ่งคุณยายเนี่ยเป็นติ่งมาท่าสจวตหนักกว่าดิฉัน
อ๋ออ๋อ
แคปไปเสร็จปุ๊บยายคุณยายดูเร็วมาท่าสจวตอยู่ใน Netflix แคปหน้าจอส่งกลับมาบอกว่าดูเสร็จแล้วจ้ะ ดูก่อนดิฉันอีกค่ะถามเอาว่าชอบหรือไม่ชอบเนาะอ่ะฝากไว้ก็แล้วกันคือถ้า
<laughs> เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเนาะให้ดูว่าแบบความเป็น
อืม
passion แล้วเธอก็มุ่งมั่นในการทำงานที่เธอจะสร้างอาณาจักร
อืม
แบบเนี้ยการงานพื้นฐานอาชีพของเธออะ
จะ ตอนนี้กลับมาสร้างใหม่อีกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็น่าจะทรงๆคือยังโลดเขาเรียกว่าอะไรโลดแล่นอยู่บนสื่อหน้าจอสื่อไม่ให้
อ๋อ อืม แต่จะขึ้นกลับมา top เหมือนเดิมคงลำบากอายุด้วยอ่ะ
โอ้ยไม่ได้แล้วใช่
อืมอายุด้วย
จริงๆให้อยู่แบบที่คนรุ่นหลังเขาพูดถึงในทางที่ดีก็โอเคแล้วนะ
ดีกว่าเพราะว่าถ้าไปสร้างใหม่เหนื่อยด้วยพอเหอะ
ไม่ ไม่ต้อง ที่ผ่านมาคือเลยจุดพีคของเธอไปหมดแล้วเพียงแต่ตอนนี้เอาขึ้นมาให้มันมีความรู้สึกระลึกถึงหรือว่า
ใช่ใช่ เออ
อาจจะส่งมอบความประสบการณ์ความรู้ดีๆที่เธอเก็บสะสมมาส่งต่อให้
เออ
คน รุ่นหลังต่อไปอย่างนั้นโอเคอ่ะหมดเวลาแล้วใช้เวลาไปเยอะเดี๋ยวเราพักเราไปดูหนังของป้าค่ะ
อืม อืม ค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
ของคุณอะไรนะงานบ้านงานเรือนใช่ไหม
เงินดิฉัน การงานพื้นฐานอาชีพ
การงานพื้นฐานอาชีพมา Territory สุดเขตแดนเถื่อนเถื่อนจริงๆเลยอันนี้เป็นซีรีส์นะคือซีซั่นแรกนี่6
เออ อ๋อ
EP แค่นั้นคิดว่าต้องมีต่อไปแน่นอนนะเขาจะใช้คำว่า
อืม
Neo Western
อืม
คือมันเหมือนหนังคาวบอยอ่ะแต่มันเป็นคาวบอยยุคใหม่อ่ะสมัยก่อนมันจะต้องขี่ม้ากันใช่ไหม
อืม อืม อืม
ยิงปืนอันนี้ก็ยิงปืนแต่นอกจากขี่ม้าแล้วเขาขับรถอะไรนะเป็นรถออฟโรด
อ่า
ไว้ต้อนวัวนะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์
อืม อืม
คือทุกอย่างแบบทันสมัยไฮโซแต่ว่าก็ยังเกี่ยวกับควบคุมดูแลเกี่ยวกับพวกปศุสัตว์อยู่
ดูแล้วป้าไม่น่าจะดูได้เลยอ่ะ
เชื่อไหมว่าฉันน่ะ
October เออ
ไอ Territory เนี่ยเหรอ
เออเข้าเดือนเดียวกันเลย October เดือนตุลา
ใช่ อ้าวฉันก็ศิษย์เก่าอยู่นะ
อ๋อ
ฉันก็ชอบอยู่นะเออ
ออสเตรเลีย อ่า
เออเออฉันก็เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แดนเถื่อนนี่เหมือนกัน
อ่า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 
เออพอก้าม ขับเลยไปมหาลัยหน่อยนึงฉันก็เจอแบบว่าสัตว์ทะเลทรายเออใช้ได้อยู่เหมือนกันแหละอ่ะเนาะ
เดือนเถื่อน
อ่ะ ทีนี้ไอ้เรื่องเนี้ยมันจะพูดถึง <coughs> การแย่งชิงผลประโยชน์ใน สุดเขตแดนเถื่อนนี่แหละคือแดนเถื่อนเขาเออเป็นชื่อจริงๆแล้วออสเตรเลียเนี่ยมันจะมีเขตเรียกว่า North Territory ซึ่งอยู่ฝั่งทางเหนือของทวีปอะนะ มันก็จะแบบค่อนข้างจะแห้งแล้งอะแล้วก็ส่วนมากก็จะทำปศุสัตว์มีหน้าฝนกับหน้าน้ำท่วม
อืม
มีสองอย่างแค่นั้นนั่นแหละแล้วมันก็จะแบบดิบๆเถื่อนๆทีนี้เขาก็จะโฟกัสไปที่ตระกูลลอสัน
อืม
ซึ่งเป็นเจ้าของ เขาใช้คำว่า Marian Station
อืม
ก็คือเป็นปศุสัตว์เป็นเจ้าของปศุสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ในโลก
อืม
นี่คือเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมา
ตั้งขึ้นมาอ่ะ
สร้างขึ้นมานะ
พล็อตเรื่องพล็อตเรื่อง
และพื้นที่ของไอ้ Marian Station เนี่ย ใหญ่เท่ากับประเทศเบลเยียม
ฮะ
อาจารย์เขาก็
อะไรจะขนาดนั้น
อันนั้น เธอออสเตรเลียมันทวีปทั้งทวีปนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ก็ถูกทั้งทวีปมีประเทศเดียวอ๋อมีนิวซีแลนด์
แล้วทีนี้ มีอเมริกา นิวซีแลนด์ เอ้ยมันอยู่ในทวีปเดียวกันนะออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ก็ทั้งทวีปมันมีอยู่สองประเทศถูกป่ะเออ
นั่นแหละ ใช่อ่ะ ทีนี้ไอ้พื้นที่ที่ใหญ่โตมโหระทึกเนี่ยเขาใช้เลี้ยงวัวโดยแบบเหมือนปล่อยให้มันอยู่ในทุ่งกว้างอ่ะแล้วก็มันก็คงคุ้ยเขี่ยหาอาหารอะไรไม่รู้วิธีการแต่ว่าพื้นที่ใหญ่มาก
อืม อืม อืม
ดังนั้นการจะต้อนวัวแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
มันใช้เงินมหาศาลนะ
อืม
ฉากที่เขาจะนัดคนที่จะมาต้อนวัวเนี่ยนะ เหมือนหนังเรื่องแมดแม็กเลยอ่ะ
อืม อืม
คือจะมีรถสำหรับบรรทุกวัว
ที่ อืม
นะปีกซ้ายปีกขวาแล้วข้างบนมีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ขับฝุ่นตลบ
อืม อืม
มาที่ฟาร์ม
อืม
นะแต่ก่อนที่จะถึงฉากนั้นน่ะมันจะมีฉากซึ่งมันเป็นการเปิดประเด็นของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือว่า ไอ้ตระกูลลอสันเนี่ยเขาจะม
อืมี
เขาเรียกอะไรล่ะเป็นคนที่ดูแลต่อจากพ่อน่ะ
อืม
ชื่อ อ่า แดเนียล
อืม
ซึ่งแดเนียลเนี่ย เปิดฉากมาน่ะ
อืม
ตกม้าขาหักซึ่งแดเนียลเป็นคนเป็น
ว้าย อืม
แบบผู้ชายกำยำล่ำสันหนวดเคราเฟิร์มเลยนะ
อืม อืม
ตกม้าขาหัก
อืม
แล้วก็กระดึบกระดึบไปไหนไม่ได้ แล้วก็จะมีฉากที่เขาตายอย่างทารุณไปดูเองก็แล้วกัน
อืม
คือแบบโหดน่ะฉากนั้นคือโหดดูเหมือนมันไม่น่าจะเกิดนะมันเกิด
อืม อืม
ทั้งที่แดเนียลก็ขี่ม้าเก่งเนาะ
อืม
เมื่อคนที่ดูแลMarian Station เนี่ยตายเนี่ย
อืม
พ่อเนี่ยพ่อชื่อคอลินเนี่ยก็จะต้องหาทายาทที่จะมาดูแล
มาดูแลต่อ
ซึ่ง ใช่ซึ่งจริงๆเขามีพี่ชายแดเนียลนั่นเป็นน้องนะไอ้ลูกชายคนโตน่ะชื่อเกรแฮมแต่ว่าไอ้เกรแฮมเนี่ยมันติดเหล้าแถมภรรยาที่ชื่อเอมิลี่เนี
อืม อืม วาย อืม่
ยก็ เป็นลูกสาวที่มาจากตระกูลชื่อ ตระกูลฮอตตระกูลฮอตเนี่ยคือมันปล้นวัว
อืม
เหมือนมาจากโจรยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ไม่เลยไม่ค่อยจะชอบเจ้าครอบครัวของเกแฮมเท่าไหร่ก็เลยจะไม่ยกให้
อืม อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยประเด็นของไอ้6 EP เนี่ยคือ1 ใครจะมาแทนที่แดเนียล
อ่ะ
แดเนียลทำไมถึงตายใครเป็นคนทำให้เกิดตกม้ามันตกม้าอุบัติเหตุหรือเปล่า
อืม จริงหรือเปล่า
นะหนึ่งนะสองก็คือว่าการแย่งชิงอำนาจการของคนสามของกลุ่มสามกลุ่มกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่ๆหนึ่งก็คือตระกูลลอสัน
อืม
ซึ่งมันทำไอ้ปศุสัตว์เนี่ยนะวัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเขาเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นน่ะ เขาก็ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงนะ
อืม
เหมือนเช่าที่
อืม
พื้นที่ใหญ่มาก ตระกูลที่สองก็คือตระกูลทำเหมืองทองชื่อตระกูลเคอร์บี้ไอ้ตระกูลนี้
อืม
เช่าสัมปทานเมื่อเช่าสัมปทานทำเหมืองทองนะในพื้นที่แถบวงวนอยู่อย่างตรงนั้นเนี่ยนะ เขาก็ไม่ใช่เจ้าของนะเพราะเขา ซื้อสัมปทานเช่าสัมปทานทำเหมือง
อืม
ทายซิกลุ่มที่เป็นเจ้าของ ดินแดนที่แท้จริงคือ เดา
ใครอ่ะ
กลุ่ม Aboriginal
อ๋อ
กลุ่มคนพื้นเมือง
อ่ะ
คือถ้าพูดถึงซีรีส์หรือว่าหนังของออสเตรเลียเนี่ย
อืม
จะมีตัวละครที่พวกเป็น Aboriginal เนี่ย
เอาบอลเลเจนอืม
เยอะ
อืม
คือแทบจะทุกเรื่องออกมากออกน้อย
อืม
เนาะ อาจจะเป็นเหยื่อมั่งหรือว่าเป็นผู้ถูกกระทำบ้างแต่เรื่องนี้มันมีความก้ำกึ่งจะบอกว่าเหยื่อมันก็ไม่เชิงเพราะว่ากำลังแบบเหมือนจะมีบางคนเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวซึ่งมารับมาต้อนวัวเนี่ยแหละมีอาชีพอยู่เหมือนกันแต่
อ่ะ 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 อืม
ไอ้กลุ่มไอ้ Aboriginal บางกลุ่มที่เป็น community เนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบ เราก็เป็นเจ้าของที่ดินวัวมันก็เป็นของเราที่ต้องไปต้อนเราก็ถึงเวลาเราก็เอามายิงปึ้งมาเฉือนกินกันเป็นไรไปก็แผ่นดินของเราของเราอะไรอย่างนี้นะมันก็จะอีลุงตุงนางแย่งชิงอำนาจกันเนี่ยสามอันเนี่ยแต่ดูนะมันมีความมันมีความสำหรับเรานะเรารู้สึกเฮ้ย
อืม เออ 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 อืม
step ต่อไปใครจะได้ครองไอ้ Malian Station ซึ่ง
อ่ะพื้นอืม
Malian Station ก็บอก100 กว่าปีมาแล้วที่แบบว่าดูแลรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเนี่ย
อืม
ตั้งแต่1871ไงเนี่ย
อืม
และปีนี้2024 100กว่าปีมาแล้ว
อืม
หนึ่งนะใครจะได้ครอบครอง Malian Station
อืม
ซึ่งมันก็จะมีการแบบชิงไหวชิงพริบกัน
อืม
กับไอ้ตระกูลทำเหมืองด้วย
อืม
จะต้องแบบว่าไอ้นี่ลูกสาวลูกชายมันอะไรยังไงกันมันจะมาดองกันไหมอะไรอย่างเงี้ยดูน้ำเน่านิด
ดูหนังไทยหน่อยๆดูละครไทยนิดๆก็ต้องมีบ้างเรื่องโรแมนต์หมายถึงว่าเรื่อง
ๆเออ นิดๆอ่ะ ใช่ใช่ถูก
เพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ
จะยิงกันอย่างเดียวก็บ่ไหวเด้
เอ
อนะ
ก็ต้องมีเรื่องราวอื่นๆในูชุมชนด้วย
อ่า ถ ก เรื่องราวที่มันนะสองก็คือ location
อืม
เราจะเห็น location ของทวีปออสเตรเลียซึ่งแบบ
ซอฟต์พาวเวอร์ป่ะเนี่ยดูจบแล้วก็
โอ้สุด สุดสุดเฮ้ยดูแต่ดูจบไม่น่าอยากจะไปนะมันดิบเถื่อนเหลือเกิน
จองตั๋ว อ๋อแล้วว่ามันกลัวมัน ดิบเถื่อนบางคนอาจจะชอบ
เฮ้ยแต่ฉันก็ชอบนะเพราะว่า
<laughs> เห็นไหม มันยังมีความดิบอยู่
คือมันมีฉากถ่ายทางอากาศนะเราจะเห็นแบบว่า
อ่า ใช่ทางอากาศ
landscape ที่สวยมากแล้วก็จะเห็นจระเข้
เออเห็นไหม อืม
<coughs> คือมันความดิบเช่นฉากไปเก็บไข่จระเข้อย่างเงี้ย
อืม
เฮลิคอปเตอร์นี่มันขับเฮลิคอปเตอร์เหมือนขับมอเตอร์ไซค์อะ
อืม
<laughs> ก็บินไปแล้วก็ไปบุกรังจระเข้ขโมยไข่จระเข้มาเลยมันมีความดิบเถื่อน
อืม
มันก็ดูน่าเที่ยวเหมือนกันแหละ <laughs> ก็เคยไปอยู่แค่ชายชายทะเลทรายก็ชอบอยู่เหมือนกันมันบริสุทธิ์
อืม อืม
แล้วก็เราจะเห็นการ เอาตัวรอดความขัดแย้งโดยเฉพาะของกลุ่ม Origin ว่าเขาจะมีอำนาจในการต่อรองยังไง คือมันไม่ใช่ว่าแบบ คือบางคนมันก็ทำอะไรไม่เข้าท่าเหมือนกันน่ะไอ้คนที่อยากจะแบบว่าตั้งเนื้อตั้งตัวได้ก็มีแต่ไอ้บางกลุ่มมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อืม อืม อืม
คือทุกกลุ่มมันก็มีข้อดีข้อเสียของทั้งสามกลุ่มนั่นแหละ ก็ เป็นคานอำนาจซึ่งกันและกัน ฝากเอาไว้ก็แล้วกันว่า <coughs> มันจะดิบมันจะเถื่อนมันจะมันขนาดไหน
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยเราจะได้รู้จักคำว่า Neo Western
อ่า
Neo Western นี่แบบว่าน่าสนใจนะ มันเป็นหนังเขาบอกรู้สึกของอเมริกันมีเรื่อง
อ่า
Yellowstone
อืม
ยังไม่ได้ดูหรอ
อืม
Yellowstone ก็น่าดู เขาบอกว่าเทียบกับ
อ่ะ
Yellowstone
อันนี้ก็หาดูได้ใน Netflix
Netflix สิจ้าเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
ง่ายๆเลยอ่ะโอเคดูไปสองเรื่องจริงๆก็เข้าเดือนเดียวกันอ่ะ
เออ
เดือน October หนังใหม่เขาเยอะ
ของคุณมันสายหญิงไง
อ่า
อันนี้สายโหด
ใช่การงานพื้นฐานอาชีพของดิฉันส่วนของคุณสาย
<laughs> อันนี้ขี่
คีคาวบอยเลี้ยงสายฟาร์มอยู่ในฟาร์ม
คาร์บอย อยู่ในฟาร์มขี่ม้ายิงวัวยิงควายกัน
อ่ะ ดูเหมาะกับผู้รีวิวดีอ่ะฝากไว้แล้วกันนะสำหรับสัปดาห์นี้เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย